แบบนี้ต้องเรียกเพื่อนครับ รวมมาเพื่อน อุ้ยสวยจัดนะรวบสอง อย่างเงี้ยสลามเก็บหมด อีกตัวไหมเพื่อน ปิดหลังเลยเดี๋ยวไปรับครับ สวย โอ้ยืนสวยเลย เดี๋ยวถึงวงมาให้มันนะ เอาดีเพื่อนครับดี โอ้ยืนแหลกเลย สวยจัด ใจมันได้ครับย้อนตัวเนี้ย กราบสวัสดีครับอยู่บน 14K แล้วครับผม วันนี้ก็มาโซโล่แรงอีกเหมือนเดิมครับ สู้ทีม 87 ดาวครับ Rouie ยิงกลางนะครับเกมเนี่ยรุ่นก็ไปเทมร่างแฟงเดี๋ยวขึ้นมาให้ต้นคลิปนะครับ ไม่ดูจะเล่นไรแล้วผมได้ยินกลางนะ ได้ยิบ Rouie มาครับตอนนี้ มาแก่สตาร์เลยนะ ไม่มีไรครับต้นเกมตัดตอนเลือดกันไป ไม่รู้จะยิบอะไรมาเกี่ยสตาร์ครับอเลเตอร์ผมก็เล่นไม่ช่ำนะ ก็เลยเอาตัวนี้มานะ เนี่ยพ่อได้ใบสกิลพ่อได้คัดครับ อยากมาจ่ามานะ คูเอามังกรครับ ต้นเกมโคตรตึงนะครับผม 80 กว่าดาวนะ สกอร์ 0-0 แต่ข้างบนเหมือนจะมีประเด็น เปิด คล่องอยู่นะ โดนนี่เงี้ย โดนใบอะ เฟิร์สบัตมาสวยๆ เอาดีเพื่อน เล่นดิ ตัวเล่าเล่นได้ กับ มาจ้ากับฉลามนะครับ ตอนเนี้ยน่าจะคุ้มนะ ฉลามก็เอาสุดได้มาจ้าก็กลับไปรีเซ็ตเลือดได้ เฮ้ย ไอ้จิตเสย แต่กระตุย มันโซโลคิวฟอเรนเลย เดี๋ยวผมเคลียร์กลางก่อนละกัน ค่อยไป ดูย้อน เฮ้ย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  โอ้บินมา ชิวๆครับ รับสตาร์ได้แบบง่ายๆเลย Rouie เนี่ย
ซูเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
บินไปแล้วนะ รวบให้ย้อนนะว่าไหนจะตาย อย่างเงี้ยต้องเรียกครับ มีประเด็น รวบมาเพื่อน โอ้ยรวบสวยจัด อย่างเงี้ยสลามเก็บหมด บอกเลย หมดฟรีอะ อีกตัวไปเพื่อน เก็บ4เบาๆ รอรับครับ นี่อ่ะ โหดจัด หยัดสินมา6ตัวเลยแล้ว ซับรองเท้าแล้วกันเถอะ ต้นเกมที่ผมออกจอเวทก็คือเอา damage นะครับ เพราะว่า กบมันรวบให้เล่นอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่หรอก <laughs> เดี๋ยวตัวตอดนะครับ ยืนให้มันล่ำกันนะ อีล่ำดุอยู่นะ เดี๋ยวบัดเชิงครับ บัดเชิงอะไรเงี้ย โหดอยู่นะ นี่เป็นการแบบดู skill play ฝั่งตรงข้ามนะครับ <laughs> ทีนี้เดินไม่ออกครับ ออกรองเท้าลูกคูดาวมานะ <laughs> ล่ำโหดจริง ไม่ไหวครับ ต้องตัดฮิวตัวเนี้ย ก็โหด เงินนำอยู่ 2,000 นะเพื่อน แก่งบ่าเลยนะกลางเนี่ย มาเปล่า ฟอร์เรนโพล้างเล่นบนแล้วกัน เช็คหาซาตาก่อนนะครับ นี่ไง วางวงตรงนี้เลยละกัน อุ้ยรวบสวย บินตกเลย <laughs> จัดเลย มีใครเจ็บบ้าง ทิ้งวงให้ ใบให้ด้วย กลับได้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ยมันเล่นสุดนะ โอ้โห สวยจัด ไม่กล้าวงผมสักทีอะ สลามเล่นได้เรื่อยๆอะ 10-4 ครับ สกอร์รวม ผม แอสซิสต์มา10ตัวเลย มีผล ทั้งทุกตัวเลยนะครับ เออ เจ็บเจ็บเจ็บ ดูดิมันไม่กลับวงผมเลย แบบหาเงินหาตังค์ตลอดเวลาเลย ฉลามเนี่ย ใช้ศาสตร์ผมตกนะ มีประเด็นกันเล็กน้อย โหสลิมเริ่มมีของ เริ่มมีวาจา ออกเลยดีวะอีกชิ้นหนึ่งนะทุกคน เอามาเหนือแล้วกันให้ย้อนยิ่งนะ เฮ้ย โอ้โหโคตรพิ้วอะ รวมมาว่างมาให้ละ ใจ damage แบบง่ายๆฉลามมาแต่ติ๊กถอยไปแล้วนะ มันรู้ดีว่า timing ตรงไหนบวกไหนไม่ได้ครับโหดจริงตัวเนี้ยกลับเลยใครจะกลับ รวมกลุ่มเลยนะยูคอง แต่เหมือนยอดจะโดนแม็ก โอ้กลับทันเฉย มีอีกวงนะ อุ๊ย ต้มสองวันเนี่ย กินซอยเลยเพื่อนมีวงนะ ใบให้ อุ๊ยมันตายอะไรอ่ะ ดูไม่ทันเลยตายสลิมเหรอ โอ้สลิมจริงๆด้วยวายุฟอร์เรนผมใบให้ไปแล้ว เหลือเมนกลางครับดวลกัน 1-1 <laughs> คงจะเป็นไปไม่ได้ลูอีปะทะซาตา มันน่าจะหาตัง บูเกิดว่าจากใดจัดเลยว่าทุกคน บูเกิด มาหน่อยครับ ขอโอ้โห สยองกึ๋ม ไม่เอาแรงวัน เอากันเองเลย เหมือนจะมีประเด็นว่ะ เอามันโฟกัสผมเฉย โดนมดอย่างเงี้ยแค่หลอกแค่หลี ล่มไป3 โอ้โหอะไรของโอเมก้าเนี่ย จบเลยหรือเปล่า ค่าป้อมเลยเพื่อน เดี๋ยวผมดูสลิปแล้วกัน วิ มีวงนะ กลับมาเข้ามาใหม่ได้ เกมนำครับทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยสลามโหดจริงครับอาจจะรับคนละ2ดาวครับหมอ เกมค้างนะทุกคน โอ้โหแลกมาก เครื่องร้อนครับ ค้างเลย แลกจริงแลกจริง โอ้นึกว่าจะรุดแหละ เกมนี้เราน่าจะได้2ดาวเลยแหละแบบแอสซิสต์เยอะมากไม่ตายด้วย เนี่ย 13.3 2 ดาวเต็มๆครับ 00เนี่ย48โคตรเอาอ่ะ Rouie ออกมา ค้างอีกแหละ โอ้ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้านะ ค้างอีกแล้วดาวผมโอ้โห บักเลย โอ้โหไม่เห็นดาวเลย เดี๋ยวผมลงดูอีกที่ให้ดู100 ดาวเลยแล้วกัน <laughs> ไปเลยครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับเครื่องค้างแล้วเจอกันครับเจอกัน